สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ชุดนี้ก็มีปืนศูนย์อยู่5ลำนะครับ ทรง กำคอ แล้วก็กำคอล่องนิ้วแล้วก็มือสอดแล้วก็ยกยิงนะครับมีอยู่5ลำนะครับ แล้วก็จะมีชุดรางอลูมิเนียมอยู่2ชุด แล้วก็ชุดราง ปืนศูนย์อีก2ชุดนะครับแล้วก็ ผาล่าหนูอีก5ลำนะครับ มาให้ดูลำแรกเลยนะครับ นี่นะครับ ลำแรกนี่จะเป็นมินินะครับ ความยาวรางจะอยู่ที่1.13 เมตรนะครับระยะชัก50นะครับ นี่นะครับ ไม้กระพี้เขาควายนะครับ ปีกโรลเลอร์45นะครับลำนี้ นี่นะครับเป็นไกระฆังนะครับ ส่วนลำที่2เป็นปืนศูนย์ทรงมือสอดไม้กระพี้เขาควายเช่นกันนะครับ ความยาวรางจะอยู่ที่1.30 เมตรนะครับ ระยะชักจะอยู่ที่70นะครับลำนี้ ลูกค้า ปีกทำสีแกะลายนะครับ ลำที่3ไม้ชิงชันทั้งลำนะครับ ลำนี้ความยาวรางจะอยู่ที่1.30 เมตรระยะชัก75นะครับ ปีกค้างคาวทำสีแกะลาย55เซนนะครับ ส่วนลำที่4นะครับ เป็นทรงกำคอนะครับลำนี้ลูกค้าถูกเบอร์นะครับ จาก น่าจะเป็นปทุมธานีนะครับ ลูกค้าถูกงานเบอร์นะครับลำนี้นะครับ เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับแกะ checker ด้วยนะครับนี่นะครับ ตรงกระโจมนะครับเห็นไม่ชัดนะครับ นี่นะครับแล้วก็ช่วงคอนะครับ ปีก55ทำสีแกะลายนะครับ ใส่น็อต สีนะครับ ส่วนลำนี้นะครับเป็นยกยิงนะครับ ไม้ประดู่รางปืนศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์หน้าหลังออโต้ล็อกนะครับ แล้วก็เป็นชุดรางนะครับ นี่ก็เป็นชุดรางปืนศูนย์นะครับชุดนี้ ลูกค้าจะเอาไปใส่ท้ายเองนะครับ นี่นะครับถ้าชุดราง ปืนศูนย์แบบนี้เป็นรางอุโมงค์ราคาจะอยู่ที่ 2,500 นะครับ ก็จะมีศูนย์หน้าหลังออโต้ล็อกรางอุโมงค์ มีท่อพร้อมสายแบบนั้นให้นะครับลูกดอก1ลูกนะครับ ราคา 2,500 นี่เป็นปีกค้างคาวนะครับถ้าปีกทำสีแกะลายนี่ก็จะเพิ่ม อีก300นะครับ นี่ ก็จะเป็นผาล่าหนูนะครับ ก็มีอยู่5ลำนะครับเตรียมจัดส่งให้วันนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ เบอร์โทร 0929462599 Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง ID line @929wgrrm นะครับ ID line อีกอันก็จะเป็น 0955026338 นะครับ นี่นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับปืนศูนย์ ไม้ประดู่เริ่มต้นจะอยู่ที่ 4,400 นะครับ ถ้าเป็นไม้กระพี้เขาควายนี่นะครับตามนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 5,400 นะครับยังไม่รวมปีกคำสีแกะลายนะครับ ถ้าลูกค้าเอาปีกคำสีแกะลายราคาก็จะเพิ่มขึ้น อีก300 บาทนะครับ นี่ครับรูปทรงก็ประมาณนี้นะครับมือสอด กำคอล่องนิ้วเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับกำคอล่องนิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ชิงชันนะครับ อันนี้เป็นทรงกำคอนะครับ แบบเรียบๆนะครับ นี่มือสอดก็ประมาณนี้นะครับ สนใจรูปทรงไหนก็แจ้งมาได้นะครับ คิวปืนศูนย์ก็จะอยู่ประมาณ20 วันถึง1 เดือนนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นงานอยู่นั้นประมาณ15 ถึง 20 กระบอกนะครับกำลังไล่เก็บงานให้ลูกค้าอยู่นะครับ เดี๋ยว งานเสร็จก่อนจัดส่งผมจะโทรแจ้งครับว่าจะมีของท่านใดบ้างนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับต้องการอะไรมี ทุกอย่างครับอุปกรณ์ยิงปลานะครับพวกชุดรางปีกไก่ แบบพร้อมยิงก็มีนะครับสนใจก็สอบถามมาได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ